ข้างหม้อ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี หอมแดงซอย พริกใส่ลงไป น้ำเดือด ใส่ปลานิลลงไป ตักฟองออกจนน้ำใส ใส่คนอร์ต้มยำลงไปสองก้อน เพิ่มความนัว จากนั้นใส่ผงนัวเพิ่มความแซ่บใส่ลงไป ใส่น้ำตาลมะพร้าวเพิ่มความหอม ใส่น้ำปลานิดหน่อย จากนั้นก็ใส่หอมซอย ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศใส่ลงไป โอ้ กลิ่นหอมขนาด พร้อมเสิร์ฟ จากนั้นก็บีบบักนาวเพิ่มความแซ่บใส่ลงไป มาๆ พี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ ต้มยำปลานิล สุดเท่านั้น